ม้าเซ็กเธาว์อาชาผู้ภักดีในตำนานสามก๊ก ในประวัติศาสตร์จีนยุคสามก๊ก มีอาชาหนึ่งตัวที่ถูกเล่าขานผ่านกาลเวลา มันไม่ใช่เพียงม้าธรรมดาแต่มันคือเซ็กเธาว์หรือชื่อในภาษาจีนว่า ชื่อทู่หมา ม้าเทพผู้เปี่ยมด้วยพลังความสง่างาม และความภักดีต่อเจ้านายเหนือสิ่งอื่นใด ลักษณะของม้าเซ็กเธาว์ตัวสีแดงเพลิงดูร้อนแรงดั่งเปลวเพลิงยามตะวันตกดิน รวดเร็วเหนือม้าใดวิ่งได้ไกลถึงพันลี้ภายในวันเดียว กระโดดได้สูงข้ามคูข้ามกำแพงราวกับไม่มีสิ่งใดขวางทางได้ เฉลียวฉลาดและภักดีเข้าใจเจ้านายยอมตายดีกว่าจะอยู่กับผู้อื่น เส้นทางชีวิตของม้าเซ็กเธาว์ 1. จุดเริ่มต้น ตั๋งโต๊ะขุนศึกผู้โหดเหี้ยมในวังหลวง ได้ครอบครองม้าเซ็กเธาว์ก่อนใคร เขาเห็นคุณค่าของม้าเทพตัวนี้ และใช้มันเพื่อดึงใจขุนพลหนุ่มนามว่าลิโป้ โดยมอบเป็นของขวัญเพื่อให้ลิโป้หันมาอยู่ข้างตน และทรยศบิดาบุญธรรมของตัวเอง ยอดขุนพลลิโป้ ลิโป้ขุนศึกผู้เก่งกล้าเหนือผู้ใด ได้กลายเป็นเจ้าของคนสำคัญของม้าเซ็กเธาว์ ภาพของชายถือ ง้าว ขี่ม้าเซ็กเธาว์กลางสนามรบ กลายเป็นภาพจำของผู้คน หลายครั้งที่ลิโป้สามารถหนีตายจากกวงล้อมได้ ก็เพราะม้าเซ็กเธาว์พาเขาฝ่าออกมา ในยามศึกม้าตัวนี้ไม่เคยหวั่นแม้ศัตรูอยู่รอบทิศ จากลิโป้ถึงโจโฉ เมื่อชีวิตลิโป้มาถึงจุดจบเซ็กเธาว์ตกเป็นของโจโฉ ยอดนักการเมืองผู้ฉลาดเฉลียว แต่โจโฉไม่ได้เก็บมันไว้กับตัว เขามอบมันให้กวนอู หนึ่งในขุนพลผู้ซื่อสัตย์ของเล่าปี่ เพื่อซื้อใจเขา กวนอูและความภักดี กวนอูขี่ม้าเซ็กเธาว์เดินทางกลับจากเมืองของโจโฉ ตลอดทางเขาฝ่าด่านห้าฆ่าแม่ทัพหก เซ็กเธาว์อยู่เคียงข้างเขาทุกย่างก้าว ในทุกสนามรบม้าตัวนี้พาเขาเข้าสู่ชัยชนะ จุดจบอันแสนเศร้า เมื่อกวนอูถูกสังหารม้าเซ็กเธาว์ถูกส่งต่อให้ผู้อื่น แต่มันไม่ยอมกินหญ้าไม่ยอมดื่มน้ำ ราวกับหัวใจของมันได้ตายไปพร้อมเจ้านาย ในที่สุดมันล้มลองอ เงียบงัน จากไปอย่างภักดีไม่เปลี่ยนแปลง หมาในตำนานหรือความหมายในใจคน แม้เราจะไม่อาจรู้ได้ว่าม้าเซ็กเธาว์มีจริงหรือไม่ในประวัติศาสตร์ แต่มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความเร็วและความภักดีไม่เสื่อมคลาย ในหัวใจของชาวจีนทุกยุคทุกสมัย เซ็กเธาว์จึงไม่ใช่เพียงม้า แต่มันคือจิตวิญญาณแห่งผู้ภักดี